สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นะคะรุ้งพาลุย Channel นะคะ วันนี้พามาชมนะคะ รถที่บอกว่าจะบอกว่าสุดนะคะ สุดแล้วนะคะ คันนี้นะคะ Everest นะคะ Platinum นะคะ ตัวใหม่ล่าสุดนะคะ ราคาอยู่ที่ 2,279,000 บาทนะคะ คันนี้ไม่ใช่เฉพาะตัวเครื่องยนต์ที่มาจากโรงงานนะคะ มีชุดแต่งเข้ามาด้วยนะคะ เป็นล้อแม็กนะคะนี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาชมรอบคันค่ะว่าคันนี้แต่งอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้างนะคะ ไปค่ะด้านหน้าเลยนะคะ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าตอบโจทย์ในกลุ่มลูกค้าที่ต้องการความหรูหรานะคะ หรือว่าความที่แบบดูแพง luxury นะคะ ใส่มาให้เต็มมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งที่เป็นสีโครเมียมแบบด้านแบบนี้นะคะมีเฉพาะรุ่นตัวนี้เท่านั้นนะคะนี่นะคะ ตัวกระจังนะคะนี่นะคะอะคริลิกคือเปลี่ยนแปลงเข้ามาหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปที่เครื่องยนต์ก่อนเลยค่ะ เครื่องยนต์จะเป็น 3.0 นะคะ V6 ค่ะ ตัวนี้เป็นเทอร์โบเดี่ยวนะคะ ตัวนี้พละกำลัง 250 แรงม้านะคะ แรงบิดอยู่ที่ 600 นิวตันเมตรนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบเขาเรียก4 สูบ 24 วาล์วนะคะ อันนี้คือพยายามจะให้ข้อมูลให้ได้เยอะที่สุดนะคะ เพราะว่าด้วยรถนะคะ คือรายละเอียดเยอะมากๆนะคะอ่ะสำหรับตัวไฟนะคะ ไฟหน้าเป็นไฟ Matrix LED หรือว่าไฟอัจฉริยะนั่นเองนะคะ ก็จะมียังมีให้นะคะ อันที่มีจากตัวไทเทเนียมหรือตัว Everest Wildtrak นะคะ ยังมีให้เหมือนเดิม เราเพิ่มเติมเข้ามาให้นะคะ ตัวนี้ก็มีไฟ Daytime นะคะ ไฟลูกแก้วไฟอัจฉริยะนะคะ ปรับลำแสงได้นะคะ ตามอัตราการเหยียบคันเร่งหรือว่าความเร็วรถเช่นกันนะคะ ไฟ Daytime มีมาให้นะคะ ไฟ AUX นะคะ หรือว่าไฟ LED ที่เข้าโค้งนะคะ เรามีให้นะคะ เซ็นเซอร์ค่ะ รอบคัน 12 จุดด้านหน้า 6 ด้านหลัง 6 นะคะ ไฟตัดหมอกค่ะ แปรผันตามการหักพวงมาลัยหรือว่าองศาล้อนะคะมาที่การตกแต่งค่ะ ตัวนี้ที่ลุงบอกไปนะคะ คืออะคริลิกนะคะนี่นะคะ สั่งทำพิเศษมาให้เลยโดยเฉพาะเลยนะคะ ลุงจะพูดเป็นภาษาไทยแล้วกันนะคะ อักษรที่บางทีแบบมันเป็นภาษาอังกฤษมันก็จำยากนะคะ <laughs> เอาที่เราเข้าใจง่ายนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ตรงตัวรังผึ้งนะคะ มีตกแต่งเป็นพิเศษเลยเห็นไหมคะ เข้าเซตมากันเลยนะคะ กับตัวเส้นคู่ตรงนี้นะคะ ตัวโลโก้นะคะ เป็นตัวสีน้ำเงินค่ะนี่นะคะ ก็จะเป็นเน้นเป็นสีด้านนะคะ สีโครเมียมแบบด้านๆนั่นเองนะคะ กล้อง 360 องศานะคะ จะอยู่ตำแหน่งเดิมเลยนะคะ มาพร้อมกับที่ฉีดทำความสะอาดนะคะทำงานควบคู่กับที่ปัดน้ำฝนเหมือนกันนะคะอ่ะแล้วก็การตกแต่งค่ะ ด้านล่างนะคะ มีก็จะเป็นสีโครเมียมนะคะ เพิ่มความ luxury ให้กับตัวรถนั่นเองนะคะสำหรับกล่องเรดาร์จะอยู่ตำแหน่งนี้แหละค่ะนี่นะคะ ก็ในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะคะ lane keeping lane centering นะคะ ช่วยเบรกด้านหน้าช่วยเบรกด้านท้ายนะคะ แล้วก็จุดตรวจจับคนเดินข้ามถนนนะคะ มีมาให้ครบเซตเลยนะคะ ไปดูแม็กและยางกันนะคะ อันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่ายางเดิมนะคะ เป็นขอบ 21 นะคะ 275/45R21 นะคะ เราใส่เข้ามานะคะ เห็นไหมคะ การที่จะเปลี่ยนแม็กและยางเข้ามาแบบนี้นะคะเราต้องดูด้วยนะคะเวลาหักพวงมาลัยหักซ้ายหักขวานะคะติดซุ้มไหมติดอันนี้ไหมคะเวลาเราขับอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่งั้นมันจะแตกมันจะลั่นเนาะอ่ะตัวนี้นะคะเดี๋ยวลุงจะพาไปชม ใส่มาเยอะอยู่นะคะแต่ว่าเบรกยังใช้เป็นตัวเดิมนะคะจะใส่เป็นแม็กยางเข้ามาเข้ามาใกล้ๆก็ได้ค่ะซูมเข้ามาได้เลยนะคะตัวนี้ก็จะเป็นของ Maverick นะคะ Force นั่นเองนะคะก็เลือกลายมาเป็นสีแบบดำดุดันแบบนี้เลยนะคะ ยางก็เป็น all terrain แบบนี้เลยค่ะ ซีรีส์ยางเดี๋ยวหาให้นี่นะคะ 275/55 R20 นะคะก็จะเป็น คล้ายๆกันใกล้เคียงกันนะคะก็เน้นแบบสายออฟโรดนะคะดูจากดอกยางก็น่าจะพอเข้าใจแล้วเนาะตัวนี้ก็จะใส่เป็นโช้คนะคะ 2.0 OEM 2.0 เอ้ย 2.5 ป่ะ <laughs> เดี๋ยว OEM 27.5 นะคะแล้วก็ใส่ปีกนกนะคะเป็น Profender นะคะ sub tank ปรับ8ระดับได้นะคะบางทีก็ข้อมูลแบบอันนี้ก็คือไม่ได้มีจดสคริปต์นะคะเอาตามที่ตาเห็นเลยเห็นไหมคะนะคะจะเป็นช่วงล่างหวัดลิงนะคะเปลี่ยนมาทั้งหมดด้านล่างนะคะแล้วก็ยก2นิ้วขึ้นมานะคะลูกค้าต้องการได้แบบเขาเรียกอะไรให้มัน balance กันนะคะไม่ชอบโหลดเตี้ยนะคะไม่เอาสุลต่านเอาทรงนี้นะคะก็หน้าตาเป็นแบบนี้เลยอ่ะ เวลาเราปรับ sub tank 8ระดับนะคะความนุ่มนวลนะคะตั้งแต่ระดับต่ำนะคะ1คือจะนุ่มมากนะคะปรับไปถึง8ระดับนะคะเวลาปรับนะคะอยู่ด้านนอกนะคะ จากด้านนอกมาปรับตรงนี้เลยนะคะ อ่ะหมดหรือยังมาด้านข้างเลยค่ะตัวนี้นะคะโลโก้จะเป็นตัวV6 นะคะมีเฉพาะรุ่นตัวนี้เท่านั้นนะคะก็ตัวนี้ระบายความร้อนจากตัวห้องเครื่องค่ะ กล้อง 360 องศานะคะแล้วก็ blind spot มีให้ค่ะบันไดเป็นสี two-tone ค่ะแล้วก็อะคริลิกนะคะก็จะเป็นสีพิเศษนะคะประตูเป็น smart keyless ค่ะตัวนี้นะคะ wrap สีนะคะครึ่งคันนะคะก็จะเป็นดำเงาจริงๆแล้วตัวนี้ค่ะจะมี panoramic moonroof นะคะหรือว่าหลังคาแบบเปิดเขาเรียกนะสไลด์เปิดได้นะได้นะคะแล้วก็มีทำสีดำมาให้นะคะแต่ลูกค้าบอกว่าคืออยากได้ดำกว่านี้อยากได้ครึ่งคันคือเราก็ทำมาให้ทั้งหมดเลยนะคะราวหลังคาที่แบบเดิมนะคะจะเป็นตัวสีโครเมียมนะนี่คือทำสีดำมาทั้งหมดเลยนะคะตัดมาตั้งแต่ตรงนี้นะคะนี่นะคะทำมาทั้งหมดเลยครึ่งคันนะคะอันนี้คือเขาเรียกว่า wrap ดำครึ่งคันนะคะยังไม่เชิงกับทรงแพนด้าแบบ 100% นะถ้าแพนด้าต้องใส่ชุดแต่งเข้ามาอีกนะคะอ่ะอันนี้คือหน้าตาใส่กันสาดมาให้เรียบร้อยค่ะฟิล์มติดเป็นเซรามิกให้อ่ะเลือกเปอร์เซ็นต์ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นบานหน้าบานคู่หน้านี้แล้วก็บานหลังนะคะได้หมดเลยนะคะประตู smart keyless สอดมือเปิดได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นถัง AdBlue มาให้เรียบร้อยนะคะเป็นแบบ 18.5 ลิตรนะคะลุงก็ไม่ได้ตัดต่อนะลุงก็จะเอาตามความเข้าใจนะคะลูกค้าถ้าผิดพลาดประการใดลูกค้าติชมเข้ามาได้หรือว่าให้ข้อมูลเพิ่มเติมมานะคะช่วยกันได้นะคะอ่ะถัง AdBlue จะอยู่ตรงนี้นะคะเราไม่ได้เติมบ่อยๆเหมือนเติมน้ำมันนะคะเติมน้ำมันอ่ะตัวนี้เป็นดีเซลค่ะ ตรงนี้นะคะ 10 speed เนาะ แล้วก็ถัง AdBlue อย่างที่ลุงบอกไปนะคะ ตัวนี้ถ้าสมมติว่ามันแจ้งเตือนตรงหน้าจอหลังพวงมาลัยนะคะ ก็จะมี เขาเรียกบอกว่าถ้ามันใกล้จะหมดนะคะ ค่อยไปเติมนะคะ ถังหนึ่งก็ประมาณ ไม่เกิน 1,000 บาทเนาะอยู่ประมาณนั้นนะคะ ไปเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันค่ะ ทำแบบนี้ก็หล่อนะนะคะ และครึ่งคันหล่อเหมือนกันเนาะไฟท้ายค่ะเป็นไฟ LED นะคะ แต่ว่าความพิเศษนะคะ ก็จะมีโลโก้นะคะแพลตินัมให้เรียบร้อยเลยนะคะ เฉพาะรุ่นตรงรุ่นของเขานะคะ กล้องกะระยะจอดค่ะทำงานควบคู่กับหน้าจอด้านในค่ะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น ในรุ่นนะคะ ก็จะเป็นเขาเรียกอะไรนะ ตัวเปิดนะคะ ฝาท้ายนะคะ ไฟฟ้า ตัวนี้ก็ไม่มีเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ว่าตัวท็อปนะคะ คือเขาตัดออกไปแล้วตัว hands free นะคะ hands free หรือว่าเตะเปิดเตะปิดเขาตัดออกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเพิ่มในเรื่องของโหมด auto start stop เข้ามาแทนนะคะ อันนี้ก็ให้ดูด้านหลังนะคะ อุปกรณ์ที่ลูกค้าเปลี่ยนนะคะ เป็นของ Profender ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปด้านหลังกว้างมากๆนะคะ ตอน 2 ก็ปรับพับราบได้นะคะ เป็นไฟฟ้านะคะ ตอนแรกว่าจะพูดนิดเดียวนะคะ เปิดไปเปิดมาก็เจอเยอะเลย คันนี้พูดนิดเดียวไม่ได้เพราะรายละเอียดเยอะมากอาจจะผิดพลาดนะคะ อย่างที่ลุงบอกนะคะอ่ะตัวนี้ก็เป็นที่ปัดน้ำฝนนะคะ ไล่ฝ้านะคะ แล้วก็ไฟเบรกรุ่นที่ 3 ด้านบนก็จะเป็นครีบฉลามนะคะ แล้วก็จะมีเสาอากาศแบบสั้นให้ค่ะ เซ็นเซอร์ 6 จุดนะคะ ไปดูด้านในกันค่ะ ไปดูด้านในได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ Memory Seat นะคะ ก็จะมีความพิเศษก็คือบันทึกนะคะ เบาะที่นั่งนะคะ ของคนขับให้ 3 ตำแหน่งนะคะ ที่พี่เขาซูมไปเมื่อกี้นะคะ เป็นที่บันทึกนะคะ ตรงนี้ก็เบาะปรับ 10 ทิศทางนะคะ ไฟฟ้านะคะ การออกแบบเบาะนะคะ จะมีความพิเศษนะคะ ตัวนี้ก็มีเขาเรียกว่าฮีเตอร์นะคะ ที่ เขาเรียกนะเบาะปรับความร้อนนะคะ แล้วก็ความเย็นคู่หน้านะคะสำหรับเบาะตอนที่ 2 นี้ปรับความเย็นให้ด้วยนะคะ ปรับ 10 ระดับนะคะ ตัวนี้ แล้วก็พวงมาลัยค่ะพวงมาลัยก่อนเลยเนาะพวงมาลัยค่ะ เป็นไฟฟ้าแบบ 100% นะคะ เดี๋ยวกดหน้าจอให้ แต่ลุ้มไปฝั่งนู้นนะ ตัวนี้ความพิเศษจะอยู่ภายในสักประมาณ 70% 80% นะคะ ที่เราเห็นนะคะ ก็จะเป็นไฟ Ambient Light สีฟ้ามีให้อยู่แล้วนะคะ ตัวนี้ก็มีไฟ Zone Lighting นะคะ ที่เพิ่มเข้ามานะคะ ก็จะแจ้งผลเขาเรียกอะไรนะ ปรับตรงหน้าจอนะคะ เวลาเราดับเครื่องเราจะไปปาร์ตี้ไปแคมปิ้งนะคะ เราสามารถเปิดไฟข้างตัวรถนะคะ เลือกได้นะคะ โซนหน้าซ้ายขวานะคะ ได้หมดเลยนะคะ เพื่อที่ส่องสว่างนะคะ เวลาเรานั่งทานข้าวหรือว่านั่งแคมปิ้งกันอยู่ด้านล่างนะคะ เปิดจากหน้าจอนะคะหน้าจอนะคะจะเป็น 12.4 นิ้ว Sync 4 เหมือนกันนะคะ หน้าจอหลังพวงมาลัยจะเป็น 12 นิ้วเช่นกันเป็นภาพสีภาษาไทยทั้งหมดนะคะ ตรงนี้นะคะ Sync 4 สามารถ touch screen มือสัมผัสได้ทั้งหมดเลยนะคะ เหมือนกันแท่นชาร์จไร้สายค่ะ แล้วก็ช่องเสียบไฟ 2 ช่องค่ะ หัวเกียร์เป็น e-shifter นะคะ มีระบบช่วยถอยจอดนะคะ แล้วก็โหมดการขับขี่นะคะ จะเพิ่มปุ่ม 4A เข้ามานะคะ หรือว่าการขับแบบ full time นั่นเองนะคะ นี่ แล้วก็โหมดถนนเขาเรียกทางลาดชันมีทั้งหมดนะคะ ถนนลื่นมีทั้งหมดเลยนะคะ ด้านหน้านะคะ นี่ ก็จะมี ด้านล่างเนี้ยนะคะ ก็จะมีที่ใส่ของให้ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นที่เปิดฝากระโปรงเช่นกันนะคะ ฝากระโปรงด้านหน้าเนาะ แล้วก็ตรงนี้ที่พักแขนนะคะ ก็จะมีที่ชาร์จไฟตรงนี้ให้1ช่องนะคะลุงชอบตรงเบาะตรงที่ว่าเขาปรับอุณหภูมิได้ต้องเรียกว่าปรับอุณหภูมินะคะเบาะคู่หน้าจะมีความพิเศษอย่างที่ลุงบอกไปนะคะ ก็คืออุ่นได้นะคะ เย็นได้นะคะ ตอน2ยังได้ความเย็นนะคะ แต่เบาะคู่หน้านี่คือนั่งแล้วเราหลับได้เลยนะคะ แต่ไม่ต้องกลัวนะคะ เรามีระบบช่วยคนขับนะคะ เวลามือหลุดจากพวงมาลัยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีแจ้งเตือนป้องกันรถออกนอกเลน รักษารถอยู่ในเลนอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้มีความพรีเมียมมากนะคะ เป็นตัวเขาเรียกเป็นแผ่นเป็นป้ายขึ้นมาให้เลยนะคะแพลตินัมนะคะ10 ทิศทางนะคะ ปรับเอาเลยได้ตาม ชอบใจเลยนะคะ จริงๆมันมีเยอะกว่านี้อีกนะอ่ะเราก็บอกคนขับเนาะตะกี้บอกไปแล้วนะคะ เวลาเราเปิดรถเปิดประตูขึ้นมาปุ๊บค่ะจะขึ้นรถนะเบาะเขาจะ ที่เราไอ้นี่ไว้อะค่ะเขาจะถอยให้อีกประมาณ2นิ้วนะคะ แล้วก็เวลาเราลงจากรถเขาก็จะถอยให้2นิ้วนะคะ แล้วเขาก็จะกลับสู่ตำแหน่งเดิมนั่นเองนะคะอ่ะหมดหรือยังถ้าพูดไม่หมดก็สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโหมด ไฟห้องโดยสารนะคะ แล้วก็มูนรูฟนะคะ ด้านบนนะคะ ก็มีเปิดปิดได้เลย แต่นี่คือลุงไม่เปิดให้ดูนะ เพราะว่าทำหลังคามานะคะแรปดำมานะคะนะคะ ที่เก็บแว่นมีให้เรียบร้อยเลยค่ะ ลืมบอกไปนะคะลำโพง B&O นะคะ ก็มี 12 ตำแหน่งนะคะ Airbag นะคะ ก็มีให้ทั้งหมด 7 จุดนะคะ คู่หน้าคู่หลังนะคะ หัวเข่าแล้วก็ม่านนั่นเองนะคะ ระบบความปลอดภัยต้องบอกว่ายกให้เลยนะคะ ตัวนี้ก็ที่ 1 นะคะ สุดมาสุดแล้วนะคะลำโพงลุงบอกไปแล้วเนาะลำโพงก็เครื่องเสียงจากปกติที่เราติดมากับรถ Ranger ไม่ว่าจะ Ranger หรือว่าเป็นตัวรุ่นอื่นก็เสียงดีอยู่แล้วนะคะ รุ่นนี้ B&O จะมีในเฉพาะ Raptor แล้วก็ตัวนี้เท่านั้นนะคะ ลูกค้าที่อยากติดตั้งเพิ่มเติมก็ตอนนี้มีบ้างแล้วแต่ว่าราคาไม่ธรรมดาแน่นอนนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ ตอนนี้เราก็ทยอยมีรถส่งมอบแล้วนะคะ สามารถจองผ่านระบบได้นะคะ หรือว่า inbox เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมที่เบอร์ 0611698999 นะคะ วันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีค่ะ